สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ EP นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ โปรโมชั่นพิเศษปิด 3 องค์ 300 บาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชม ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลย ก่อนรับดูรับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 วันนี้เริ่มกันที่พระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ มีเนื้อมวลสารสวยๆด้านหลังมีตาสัญลักษณ์นะคะ เป็นรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 4 นะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จสองด้านเลยนะคะ รายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 6 พระ 25 ศตวรรษ รายการที่ 7 เป็นสมเด็จโตกับหลวงปู่ทวด รายการที่ 8 กรมหลวงชุมพร รุ่น 1 หลวงพ่อวัดมะขามเฒ่า รายการที่ 9 หลวงปู่แหวน เหรียญมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาล รายการที่ 10 หลวงพ่อเดิม รายการที่ 11 หลวงปู่ทิม 2518 รายการที่ 12 หลวงพ่อเงิน รายการที่ 13หลวงพ่อคูณ รายการที่ 14รูปหล่อหลวงพ่อพรหม รายการที่ 15พระสมเด็จ รายการที่ 16พระซุ้มกอ รายการที่ 17พระซุ้มกอ รายการที่ 18พระสมเด็จมีตาสัญลักษณ์ เป็นโค้ดภาษาจีน รายการที่ 19เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิม รายการที่ 20พระนางพญา รายการที่ 21เป็นพระกิ่ง รายการที่ 22หลวงพ่อเงิน รายการที่ 23เหรียญหลวงพ่อหมุน หมุนเงินหมุนทอง รายการที่ 24รายการที่ 25พระซุ้มกอ สองหน้า รายการที่ 26รายการที่ 27เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิม รายการที่ 28 เหรียญหลวงพ่อโอภาสี 2523 รายการที่ 29 หลวงปู่แผ้วปาวโร รายการที่ 30 หลวงปู่ทวด วัดห้วยมงคล รายการที่ 31 เป็นพระกิ่งเนื้อกะไหล รายการที่ 32 เป็นพระปิดตา รายการที่ 33 เหรียญหลวงพ่อไปที่ระลึก 2478 รายการที่ 34 เป็นพระกิ่งเนื้อกะไหล รายการที่ 35 หลวงพ่อทบ รายการที่ 36 เป็นพระสมเด็จปกโพ วัดเจษฎาราม รายการที่ 37 เป็นเหมือนพระเนื้อชิน รายการที่ 38 หลวงปู่แหวน วัดดอยแม่ปัง รายการที่ 39 หลวงปู่แหวนหันด้านข้าง รายการที่ 40 พระปิดตา รายการที่ 41 รายการที่ 42 หลวงปู่ทวด รายการที่ 43 รูปหล่อหลวงปู่ทิม รายการที่ 44 เป็นพระพุทธชินราช รายการที่ 45 เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่คูณ รายการที่ 46 เป็นพระเนื้อผง รายการที่ 47 พระปิดตาด้านหลังแบบ รายการที่ 48 หลวงพ่อเดิม รายการที่ 49 หลวงพ่อเงิน รายการสุดท้ายรายการที่ 50 เป็นพระสมเด็จ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ